เพชรก็ยังคงเป็นเพชร อยู่ที่ใดก็ยังเป็นเพชร คงค่าความเป็นเพชรเสมอ เขาว่ากันว่าเลือกวัวให้ดูหางเลือกนางให้ดูแม่ หมายความว่าชายใดต้องการคู่ครอง ต้องคิดไตร่ตรองถึงความเหมาะสม หรือไม่ให้ดูที่สาวนั้นคนเดียว ต้องดูถึงแม่ผู้หญิงคนนั้นด้วย แม่มีกิริยาที่สุภาพอ่อนหวาน ต้องอบรมลูกมาเช่นนั้นเหมือนกัน ถ้ารักใครสักคน ให้พยายามใช้สมองในอัตราที่เท่าๆกัน การใช้หัวใจ อย่าหลงมากกว่ารัก เปิดใจรับฟังคนภายนอกบ้าง การปรึกษาผู้ที่ผ่านน้ำร้อนมาก่อน ยังคงใช้ได้ผลดี ไม่มีความล้าหลัง มีความปัจจุบันอยู่เสมอ อย่าหลงคนที่ดีจนผิดปกติ ทำกับเราเป็นคนพิเศษ เพราะไม่มีใครทำกับเราอย่างนั้นได้ตลอดชีวิต แต่ให้เห็นค่าของคนที่เขาพยายาม ที่จะทำสิ่งต่างๆให้เราด้วยใจจริง จงเข้มแข็งและอดทนให้เหมือนกับกระบองเพชร ที่แม่แม้ว่าอากาศจะร้อนแห้งแล้งสักแค่ไหน ก็ยังยืนหยัดปรับตัวให้เหมาะกับสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ขอให้เรารู้จักตนเอง และคุณค่าของตนเองให้มากที่สุด เพชรไม่ว่าจะอยู่ในป่าหุบเขา ใต้พื้นดินลึกลับเพียงใด จะมีคนพบหรือไม่ก็ยังเป็นเพชร ธาตุแท้ของเพชรไม่เคยเปลี่ยน ยังมีค่า ยังมีผู้คนมากมาย ที่กำลังตามค้นหา แต่เพชรยังรอการค้นพบของใครสักคน ที่มีค่ามากพอที่จะเห็นค่าของเพชรเม็ดนั้น ไม่ใช่เห็นเป็นแค่ก้อนกรวด เหมือนกับเราที่ไม่ว่าจะเจอคนคนนั้นหรือไม่ คุณค่าของเราไม่เคยเปลี่ยนเช่นกัน เหมือนดังเพชรในหุบเขาสูงชัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เมื่อไรก็ยังเป็นเพชร เพชรดังเดิมไม่เคยกลายเป็นสิ่งอื่นใด